ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງปกปายมื้อนี้สาวจันสิพาพี่น้องมาก้อยหอยเชอรี่เนาะจ้าพี่น้องเป็นจังได๋ก็รอติดตามรับชมเบิ่งเด้อจ้าก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันในการถ่ายคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อจ้าจังได๋ก็รอติดตามเบิ่งเด้อ นอกจากพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นหอยเชอรี่เฮาเนาะสาวจันก็ต้มแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็สิใส่มักถั่วมักนาวผักกินกับก็มีกะหล่ำปีเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะหล่ำปีมักกะถินเนาะยอดมักม่วงพี่น้องเห็นมันปงเนาะคิดอยากก็เลยเก็บมากินกับก้อยหอยจ้ะผักบัวละพานั่นเนาะจ้ะผักชีใบยาวจ้ะหรือว่าผักหอมแกบอ่าผักหอมเปรย์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสาวจันสิไปก้อยก้อยหอยให้พี่น้องเมืองเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ารอติดตามรับชมเมืองเลยเลยจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเด้อจ้าสบายดีพี่น้องหลายๆเด้อมื้อนี้สาวจันทร์บ้านนาสิพาพี่น้องมากินก้อยหอยเชอรี่หรือว่าหอยปังหอยเชอรี่หอยโข่งหอยปังหรือว่าหอยหอยนาเนาะจ้าพี่น้องจ๋าสิมาสิสิมาก้อยหอยสู่พี่น้องกินเนาะจ้ามื้อนี้พี่น้องจ๋าก็อันนี้สาวจันก็ต้มแล้วเลยเนาะพี่น้องก็กินกินกับผักใบมะม่วงพี่น้องยอดใบมะม่วงงามๆเนาะจ้ะแล้วก็ผักบัวละพานำมักขะเสกพี่น้องหลายอย่างคักเนาะมีกะหล่ำปีนำเนาะกะหล่ำปีหรือว่าอ่าไทยไต่สิเอิ้นว่าผักสู้เนาะผักสู้ก็คือกะหล่ำปีนั่นล่ะพี่น้องจ๋าหวานกรอบเนาะก้อยหอยกันเลยพี่น้องใส่แป้งนัวลงไปเนาะจ้ะมักพริกป่นจ้าใส่หลายกับเผ็ดเนาะพี่น้องใส่หน่อยๆแต่มันก็สิบ่เผ็ดปานใดเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบีบมะนาวลงไปเนาะค่ะบีบมะนาวลงไปจ้าข้าวคั่วเนาะค่ะ ซอยผักหอมให้ลงไปเนาะค่ะวันนี้ บ่มีเคียงเนาะมื้อนี้ใส่มือเลยซอย ปกติก็สิซอยก็มักคนมักมักแบบว่าซอยใหญ่ๆเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิได้กินกับนำเนาะจ้ะ จ้ะง่ายๆเนาะพี่น้องเฮ็ดกินบ่มีหยังยากเนาะจ้ะ ง่ายอีหลีเฮ็ดกับข้าวบ่มีแนวยากเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปโอ้ยกลิ่นหอม กำ ไข่คือซุปหน่อไม้นี่เนาะพี่น้องซุปหน่อไม้ก้อยหน่อไม้ ก้อยเนื้อลาบเนื้อ ลาบซี้นนี่แหละเนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าลาบซี้นน่ะมันสิขมเนาะพี่น้องถ้าว่าเราใส่เพี้ยใส่ดีมันก็สิขมแต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดแบบก้อยหอยธรรมดาก็สิใส่มะนาวมันก็สิมีรสชาติเปรี้ยวๆหอมข้าวคั่วเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลงมือเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อกินก้อยหอยเชอรี่นำสาวจันเด้อจ้า ข้าวเหนียวเฮาพี่น้อง บ่มีหม้องวางติบข้าวพี่น้องจ้า ถือเอาเนาะใส่มือยกเอา โต๊ะมันก็เต็มไปแล้วพี่น้องบ่มีหม้องวาง หอยเฮาไปต้มมันก็สิเหนียวๆเนาะพี่น้อง สาวจันบ่ได้ใส่ไมค์พี่น้องจ้ามื้อนี้ถ้าว่าเสียงคอยเสียงบ่ชัดเจนจั่งใดก็กราบกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าไมค์ขาดเนาะไมค์มันพังมื้อนั้นไปถ่ายคลิปอยู่ที่ ไปตลาดเนาะ ไมค์มันขาดมาฮอดเรือนพี่น้องโอ้ย ต้องเก็บเงินซื้อใหม่พี่น้องจ๋า มะเขือเทศพี่น้อง เขาจำถ่ายคลิปบริษัทไม่เนาะ ถ่ายเรื่องของเซาพี่น้องปิดประตูหน้าต่างหมดเลยแล้วก็ปิดประตูใหญ่ ย่านเสียงข้างนอกเขามารบกวนพี่น้องจ้าปิดเหงื่อย่อยจะจะฮ้อนหลายเนาะ เสียงก็อาจจะของเด้อพี่น้องแบบเสียงมันก้องเนาะเพราะว่าเราอยู่ในห้องเขาปิดประตูนะ หอยเชอรี่นี่ ถ้าว่าอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ฝนตกวินหรือว่าน้ำแกงขึ้นเนาะฝนตกยามเฮาว่าตกกาใหม่ๆนะ หอยมันสิออกมาเนาะพี่น้อง ฝนตกมันสิออกมาค่าย แบบว่า ว่าจังได๋ดีเนาะ เอาง่ายๆว่ามันออกมาเล่นน้ำใช่เนาะพี่น้อง มันสิไต่อยู่ตาม ตามกอหญ้าหัวหญ้านะหัวหญ้ามันหน้าแล้งหน้าแซงบ้านเฮานะพี่น้อง ไปเก็บตะกี้โอ้ยข้าวยังหน่อยพี่น้องจ๋า ไปเก็บกับน้องกับนุ่งตากฝนอะไรพี่น้องไปโอ้ยม่วนคัก กิน กินน้ำกินฮอดบรรยากาศเก่าๆทั้งบ้านนั่นเนาะพี่น้อง ข้าวยังหน่อยโอ้ยไปเก็บกับน้องกับลูกกับหลานเนาะ ม่วนคักข้าวยังหน่อยอยู่ใส่ ใส่ถุงใส่หมวกคลุมหัวแล้วก็ แล่นตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องไปเก็บหอย เออมีพี่น้องเพิ่นถามมาหลายอยู่เนาะว่าสาวลาวสิกลับบ้านบ่เพิ่นว่าเนาะ กลับอยู่จ้ะพี่น้องแต่ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้นปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง สาวจันก็ขอทำงานเก็บเงิน สร้างบ้านไปนำเฮ็ดงานนำเวลาว่างก็ถ่าย YouTube นำเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ทำงานหาเงินไปก่อนถ้าว่าสาวลาวกลับ บ้านมื้อใด สาวลาวก็สิมา อัปเดตบอกพี่น้องทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook สาวจันทร์บ้านนาเนาะจ้า สาวจันทร์บ้านนากะ ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหน่อยคนนี้เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ล่ะจ้าผิดพลาดหม้องใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านหลายๆเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไป เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ